สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงกรกฎปันด้วยศาสตร์ในการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่เคิลวันนี้เราก็มากับหัวข้อแรนดอมนะ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ สมาชิกที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ฝากมาบอกว่าช่วยทำแรนดอมนะ หัวข้อจุดจบของคนที่สร้างเวรสร้างกรรมกับเรา เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ สมาชิกที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถ้าหากท่านใดมีเจ้ากรรมนายเวร มีศัตรูคู่อรินะที่สร้างเวรสร้างกรรมกับเรา ขอให้ท่านทั้งหลายนะจงรู้ไว้ว่าเขาสร้างเวรสร้างกรรมกับเรา เขาทำไม่ดีกับเรา นั่นก็คือกรรมเก่าของเราที่เรากำลังจะชดใช้ให้เขาไปหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวเขา เขาเพิ่งสร้างเวรสร้างกรรมกับเราใหม่ นั่นก็คือเขายังติดอยู่ในวงจรวิบากกรรมอยู่นะคะ ก็ขอให้เรานั้นได้ตัดนะวิบากกรรมที่มีกับเขาไปซะนะคะ อย่าเครียดคิดมากนะหรือว่าอย่าวิตกกังวลกับกรรมที่เขาได้ทำกับเรานะคะ เรามาดูนะจุดจบของคนที่สร้างเวรสร้างกรรมกับเรา เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง ตรวจสอบพลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขา เจมินาราศีมิถุนชาวธาตุลม แซเทิร์นคนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดิน แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟ วอเตอร์ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกันมังกร แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำนะคะ ตัวเลขหรือว่าวันที่ที่เกี่ยวข้องนะคะของคุณแล้วก็เขามีเลขหนึ่งเลขสามเลขสิบเก้า ยี่สิบสี่ และยี่สิบหกนะคะ หนึ่ง สาม สี่ สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณและเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน สำหรับใครที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่เขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเนี่ย เขานะคะ สร้างวิบากกรรมอะไรไว้กับคุณนะคะ เป็นกรรมใหม่และกรรมเก่านะคะพลังงานของเขาคนนั้นนะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ เขาสร้างวิบากกรรมอะไรไว้กับคุณ The Hangman in Reverse หกถ้วย หนึ่งดาบ The Empress in Reverse สิบดาบ Page of Cups ห้าคทา Queen of Wands สองเหรียญ สามเหรียญ และไพ่ใต้สำรับเป็น แปดคทา in Reverse นะคะ พลังงานของคนคนนี้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มาเจอคลิปแรกคลิปนี้นะคะ เอ่อ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเคยมีความผูกพันกัน นะคะ เคยมีสิ่งดีๆร่วมกัน อาจจะเป็น เพื่อนพี่น้องกันนะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องกัน แล้วก็อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันด้วยนะคะ วิบากกรรมที่สร้างร่วมกันเหมือนเหมือนเป็นเครือญาติกันอะ แล้วก็นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาน่าที่จะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของ การช่วยเหลือกัน การ support ดูแลกันนะคะ อาจจะเป็นการหยิบยืมเงินนะ ช่วยเหลือสิ่งของนะ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะ เป็นในรูปแบบของการที่แบบตัวคุณตัวเขามีการ ร่วมหุ้นลงทุนกันด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โกง หรือว่านะได้รับส่วนแบ่งนะ ซึ่งเหมือนกับว่าไม่ยุติธรรม นะ อาจจะเหมือนกับว่ามีการลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือว่าแบ่งอะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ เป็นกลุ่มของเครือญาติ เป็นกลุ่มของสามีภรรยาได้นะคะ ญาติทางฝ่ายสามีได้ ญาติทางฝ่ายครอบครัวของคุณได้ นะคะ ซึ่งเหมือนกับว่าคือ มันมีอะไรที่แบบ มีความ ตกลงกันไม่ลงตัวกันอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าณตอนนี้เวลานี้น่าจะเป็นการที่แบบเหมือนอยู่ในช่วงของการ เอ่อขึ้นโรงขึ้นศาลกันด้วยในบางคนบางท่านนะคะ รอการตัดสินรอการเคลียร์คดีต่างๆ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็น คู่รักเก่าคนรักเก่าสามี นะคะ ที่เหมือนกับมีการฟ้องร้องนะคะ เรียกร้องความยุติธรรม นะ สามีอาจจะ ไปมีความสัมพันธ์อื่น หรือว่านะ ตัวคุณแล้วก็นะ สามีของคุณนะ ทำธุรกิจการงานร่วมกัน นะ แล้วก็เหมือนกับมีเหตุปัจจัยที่จะต้องเลิกรา นะ เพราะว่าสามีมีกิ๊กก็ได้ นะ หรือว่า มีการที่แบบเหมือนจับได้ว่า เอ่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกงนะโกงในเรื่องของผลประโยชน์ได้ด้วยนะผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะก็ทำให้ ทั้งตัวคุณแล้วก็ เอ่อฝั่งนะคู่กรณีนะคะ มีข้อพิพาทกันนะคะแล้วก็ตกลงกันณตอนนี้เวลานี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการที่แบบ รอการตัดสินนะคะคำพิพากษาจากศาล หรือว่าความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะมีการเรียกร้องขอความยุติธรรมอะไรบางอย่างซึ่งมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเครือญาตินะญาติฝ่ายสามีญาติฝ่ายตัวคุณเองนะคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ เรามาดูกัน เมื่อมีการนะ ตกลงนะคะไม่ลงตัวกันเนี่ยนะคะ กรรมตรงนี้นะคะการสร้างเวรสร้างกรรมตรงนี้ เกิดมาจากสาเหตุอะไรนะคะไม่ได้ ล่วงล้ำนะคะล่วงเกินเวรกรรมของท่านใดนะแต่ว่าทำคลิปเพื่อนะเป็นการ ทำให้นะหลายคนหลายท่านสบายใจนะคะ ที่มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันตรงนี้นะในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัตินะเงินทองข้าวของไม่ลงตัวเนี่ย เกิดจากนะเหตุใดนะคะวิบากกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย วิบากกรรมที่เกิดขึ้นเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาชดใช้กัน มีเวรมีกรรมต่อกันนะคะ The Fool สี่เหรียญ Inverse สี่ถ้วย Inverse นะคะ เลขสี่สี่นะคะจะมีความเกี่ยวข้อง กับครอบครัวของคุณ พลังงานของการที่แบบเหมือน การตกลง นะคะ การตกลงในเรื่องของ ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของนะคะมันเกิดมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ คือ มีการ เอ่อเหมือนมีการทำ บัญชี นะหรือว่ามีการคดโกงไปแล้วนะเหมือนได้ส่วนแบ่งไปแล้ว ในส่วนหนึ่งอะนะคะแต่ว่ากลับมาเรียกร้องนะเอาส่วนแบ่งอีกนะอย่างเช่น มีการแบ่งทรัพย์สมบัตินะแบ่งที่ดินแบ่งทรัพย์สินเงินทองรายได้ต่างๆไปเรียบร้อยแล้วแต่ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะ เขาก็กลับมาขอเอาส่วนแบ่งอีกนะคะ จากคนในครอบครัวหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็น เอ่อพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวคนในครอบครัวของคุณนี่แหละ แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้รับส่วนแบ่งไปแล้ว นะคะทรัพย์สมบัติที่ดินเอ่อพ่อแม่ได้แบ่งให้ไปแล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเขาก็เลยมีการกลับมาขอส่วนแบ่งอีกนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เนาะมันเป็นการที่แบบว่าเหมือนได้ไปแล้วก็ยังไม่พอนะคะแต่กลับมาเอาอีกมาขออีกเนี้ยนะคะ ก็เลยเกิดข้อพิพาทกันนะคะ เหมือนกับว่า ขัด แย้งแย่งผลประโยชน์กันในเรื่องของมรดกนะกรรมสิทธิ์นะเงินทองของคนในครอบครัวหรือว่านะคะบางคนท่านก็เป็นภรรยาเป็นสามีกัน มีการแบ่งทรัพย์สินเงินทองนะคะข้าวของต่างๆไปหมดแล้ว นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมก็เลยกลับมาขอส่วนแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าแบ่งให้แล้วนี่ทำไมกลับมาขออีกเนี่ยนะคะ แต่เขาก็ไม่ยอมนะคะเขารู้สึกว่าตัวเขาเห็นคุณเหมือนกับว่าคุณได้เยอะกว่าเขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยกลับมาขอส่วนแบ่งนะคะก็ สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันนะคะก็ยังมีการที่แบบรอการตัดสินรอการเคลียร์อยู่นะคะ เรามาดูซิว่าใครที่แบบ ตัวคนคนนี้นะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการที่แบบเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้รับความยุติธรรมกับการที่ได้รับการแบ่งทรัพย์สินเงินทองมรดกนะคะของคนในครอบครัว คนคนนี้เขาจะทำอย่างไร นะคะเขาจะ ดำเนินการอย่างไรนะมีการฟ้องร้องกันใช่ไหม คนคนนี้นะคะมีการดำเนินการนะมีการที่แบบ เหมือน ขู่ด้วยนะคะมีการใช้คำพูดคำจาขู่ด้วยนะเอากฎหมายมาขู่ นะคะเอาเวรกรรมมาขู่เอาทรัพย์สินเงินทองนะคะมาขู่ด้วยบอกว่าอ่า เอ่อตัวคุณนี้อาจจะเหมือนกับว่า ได้บ้านนะได้ทรัพย์สินเงินทอง นะของคนในครอบครัวคุณได้เยอะกว่าเขาคุณคุณคุณต้องแบ่งให้เขาอีกนะ เขาไม่ยอมนะเพราะว่าที่เขาได้ไปเนี่ยมันเหมือนกับ มันไม่ได้รับความยุติธรรมนะเขารู้สึกว่าเขาได้น้อยกว่าคุณ นะคะไม่สมเหตุสมผล ก็เลยกลับมานะ มาขออีกนะยื่นนะยื่น ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะว่าให้แบ่งใหม่นะคะแบ่งมาให้เขาใหม่หรือว่าต้องขายแบ่ง นะขายทอดตลาดแล้วก็แบ่งเป็นเงินมาให้เขาด้วยนะเขาใช้กฎหมายใช้ข้อบังคับนะมาขู่คุณนะคะ สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันคือแบบเหมือนเป็นคนในครอบครัวแล้วก็นะ มาเหมือนกับมาแย่งทรัพย์สมบัตินะมาทำให้เหมือนกับว่าเออพ่อแม่นะคนในครอบครัวเนี่ยนะเดือดร้อนเพราะว่าเหมือนกับว่าบังคับให้ขายบ้านบังคับให้ขายที่นะคะแบ่งเขาด้วยนะ เหมือนกับว่าถ้าแบบว่าพ่อแม่ยังอยู่เงี้ยก็เหมือนกับเออบังคับให้พ่อแม่ขายบ้านขายทรัพย์สินให้ นะเพื่อที่จะเอาส่วนแบ่ง เวรกรรมตรงนี้สำหรับนะสิ่งที่เขาทำกับคุณสิ่งที่เขาทำกับพ่อแม่ของคุณครอบครัวของคุณนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนอื่นที่แบบ เหมือนเขามาโกงคุณอะนะคะก็ได้ที่แบบบางคนบางท่านนะอาจจะเอาที่ดินไปจำนองนะคะแต่จ่ายหมดแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมโอนกรรมสิทธิ์ให้ก็ได้หรือว่าบางคนท่านนะเป็นเครือญาติกันนะคะเอาทรัพย์สมบัติที่ดินพ่อแม่นะคะไป จำนองนะไปจำนำอย่างเงี้ยนะแล้วพอเราไถ่ถอนหมดแล้วเขาก็ไม่ยอมเอามาคืนก็ได้นะคะเป็นการที่แบบเอาไปจำนำรอบสองเอาไปจำนองรอบสองนะคะก็ได้ ทวงคืนก็ไม่ยอมคืนให้ เวรกรรมตรงนี้ที่เขาสร้างเวรสร้างกรรมกับครอบครัวของคุณ นะคะกับพ่อกับแม่ของคุณกับ กับความยุติธรรมที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับแต่แต่เขามาเรียกร้องความยุติธรรมอีกเนี่ย เวรกรรมตรงนี้เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร The Judgment ได้รับผลกรรมแน่นอนนะคะใครสร้างเวรสร้างกรรมสร้างความทุกข์ใจ สร้างความไม่สบายใจให้กับคนในครอบครัว นะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ย เอ่อคุณอาจจะเป็น คนที่เหมือนกับว่าเป็นคนไป ถ่ายถอนนะคะทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่า จะต้องได้รับมรดกชิ้นนี้คนเดียวนะเพราะว่าเป็นคนที่ต้องดูแลพ่อแม่คนในครอบครัวเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้คือแบบเหมือนมาขอส่วนแบ่ง ด้วยก็ได้ ซึ่งนะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเออได้แล้วทำไมถึงไม่พอนะไม่ยอมหยุดหรือว่านะโกงแล้วนะเขาคดโกงคนในครอบครัวของคุณ แต่เขาก็ไม่ยอมพอเขาก็อยากได้อยากได้ที่ดินอยากได้บ้านนะคะแล้วก็มาบังคับให้ขายบ้านขายที่ นะคะแบ่งให้เขาอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ก็จะไม่มีที่อยู่นะก็ยังจะอยากจะมาแบ่งอีกนะคะอย่างเงี้ยคือแบบเนรคุณพ่อแม่ด้วย นะเออบีบบังคับให้พ่อแม่นะเสียอกเสียใจไม่มีความสุขตัวคุณบอกว่าเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคุณจะช่วยเหลือเองเดี๋ยวคุณจะเหมือนกับว่าช่วยไถ่ถอนนะเออซื้อที่ดินซื้อกรรมสิทธิ์ตรงนี้นะถ้าเขาอยากได้เงินก็จะแบ่งให้เขาไปจะได้จบจบกันไป เนาะสำหรับใครที่แบบเออรู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้วนะตัวคุณเนี่ยแหละนะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า จะต้องชดใช้ให้กับเขานะคะ หาเงินมาให้เขาเนี่ยนะเดือดร้อนในเรื่องของการที่แบบจะต้องนะหาเงินมาให้กับเขานะจนกว่าเขาจะพอใจตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าอาจจะโดนนายหน้าโกงนะคะที่เขาเหมือนกับว่าได้เงินไป แล้วเขาไม่ยอมอมโอนกรรมสิทธิ์นะทรัพย์สินเงินทองให้ก็ได้หรือว่าเขามาร่วมหุ้นลงทุนกับเรา นะคะแล้วเขาก็มาฟ้องร้องนะเอาส่วนแบ่งนะคะ ต่างๆจากเราเนี่ยนะเวรกรรมที่เขาจะได้รับตรงนี้ จะเป็นเวรกรรมเรื่องอะไร The Temperance in Reverse ครอบครัวของเขาชีวิตนะของเขาที่เขาได้รับทรัพย์สมบัตินะคะเงินทองไป แม้ตอนนั้นนะตอนที่เขาได้เราแบ่งให้เขาไปหมดอ่ะ เขาจะมีความสุขนะคะแต่ว่า ถ้าเขาไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักบริหารนะตัวคนคนนี้ก็น่าที่จะ เออไม่เห็นคุณค่าในทรัพย์สินเงินทองสุดท้ายแล้วนะเขาก็จะลำบาก ในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุนต่างๆนะคะเขาโกงไปเนี่ยเขาได้เงินไปเขาได้ส่วนแบ่งไป นะคะเออได้ทรัพย์สมบัติเงินทองไปเขานะคะ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะลงทุนไปก็ขาดทุนนะโดนโกงเหมือนกันเจ็ดดาบ นะแล้วระยะเวลานะมันจะพิสูจน์ว่าเงินทองข้าวของที่เขาได้ไปจากครอบครัวของคุณนะคะอย่างเช่นถ้าเขาโกงเงินครอบครัวของคุณโกงที่ดินครอบครัวของคุณนะคะ คือแบบเราจ่ายหมดแล้วเราผ่อนจ่ายหมดแล้วแต่ไม่ยอมโอนกรรมสิทธิ์ให้ครอบครัวของคุณเนี่ย นะสุดท้ายแล้ว นะทรัพย์สมบัติที่เขามีนะเขาก็นะจะหมดไปนะตามกาลเวลานะคะขอให้คุณเชื่อว่ากาลเวลาเนี่ยวิบากกรรมตรงเนี้ยนะจะทำให้คนที่สร้างเวรสร้างกรรมกับครอบครัวของคุณคนที่โกงทรัพย์สมบัตินะเงินทองของคุณนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นพ่อค้าเอ่อพ่อค้านายหน้าหรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเอ่อเป็นคนมารับ รับจำนองรับจำนำนะที่ดินบ้านของคุณเนี่ยแล้วก็โกงไม่ยอมอมกรรมสิทธิ์ให้เนี่ยเขาจะต้องได้รับเวรกรรมของเขาแน่ๆนะคะคือเขาไม่ยอมไม่ยอมคืนไม่ยอมชดใช้ นะคะ แล้วเราจะได้คืนไหมเนาะที่ดินนะทรัพย์สมบัติเงินทอง ที่เขาโกงเราไปเราจะได้คืนไหม อืม ถ้าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องรอนะคะ วิบากกรรมตรงนี้นะคะ จะมีในเรื่องของการที่แบบตัวคุณอาจจะได้รับความโชคดีนะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ อาจจะเป็นทนายความ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเห็น เห็นความเดือดร้อนของคุณนะ แล้วก็อยากจะเข้ามาช่วย คุณจะได้ทนายความที่ดี หรือว่าคุณจะมีคนที่แบบ เหมือนมาคอยช่วยเหลือนะคะ มาชี้แนะแนวทางนะคะ ใช้กฎหมาย นะคะ ตัดสินใจใช้กฎหมายช่วยเหลือในส่วนที่คุณต้องได้ นะ ถามว่าจะได้มาหมดไหม จะได้ในส่วนที่คุณต้องได้นะคะ ในส่วนที่เขาจะต้องคืน คุณมา อาจจะเป็น ทรัพย์สมบัตินะ ที่เขาจะต้องขายมาให้คุณส่วนหนึ่งก็ได้ หรือว่าเป็นเงินต่างๆ หรือว่าเป็นที่ดินต่างๆ ที่เขายึดไป รู้สึกว่าคือแบบมันก็ต้องได้แน่นอนแหละตามกฎหมายนะ เพราะว่าเรามีในเรื่องของเอ่อ การจ่ายเงินนะ มีเอกสารการจ่ายเงิน มีในเรื่องของเอ่อสลิปนะคะ ของเงินโอนอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือเราเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะ เอาไว้ยื่นในการนะขึ้นโรงขึ้นศาลนะ ว่าเรามีการจ่ายเงินให้เขาจริงๆนะ แต่เขาก็ไม่ยอมโอนให้เราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องนะ ต่อสู้กันในชั้นศาลต่อไปนะคะ แต่ก็จะมีในเรื่องของกฎหมายนี่แหละเข้ามาบังคับเขานะคะ ส่วนเวรกรรมต่างๆที่เขาจะได้รับ ที่เขาโกงเราไป นะ ที่เขาเหมือนกับว่า ไม่ให้ความยุติธรรมกับเรา นะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ไม่ช้านี่แหละนะคะ ก็รู้สึกว่า เวรกรรมมันไม่นานหรอกนะคะ มีในเรื่องของ เอ่อ ความไม่เชื่อใจนะคะ ความไม่น่าไว้ใจ นะคะ การสร้างภาพของเขา สร้างภาพเป็นคนดี สร้างภาพเป็น เอ่อ นายหน้า สร้างภาพ เอ่อ ทำธุรกิจนะคะ เบื้องหลังก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าทุนนายทุน นะ หรือว่าเขานะคะ เอาที่ดิน เอาทรัพย์สินของคุณไป นะ ไปขายทอดตลาดอีกรอบนึง นะคะ รายได้ที่เขาได้ เขาก็เหมือนกับว่าอาจจะมีคนที่แบบเหมือนเป็น เป็นคนที่แบบหน้าม้านะคะ มาขอซื้อ นะคะ แล้วก็เอามาคืนคุณด้วยก็ได้ ซึ่งเขาอาจจะรับทราบรับรู้ว่า เออ เขารับซื้อของโจรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่ามันไม่เป็นของของคนคนนี้โดยตรงอะนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วคนคนนี้ธุรกิจการงานความไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะในเรื่องของสังคมนะคะที่เคยได้รับเนี่ย ก็จะหมดไปนะเขาจะโดนเหมือนกับว่าสังคมตราหน้าว่าเขาเป็นคนโกง นะเป็นคนโกหกเป็นคนที่แบบถ้าแบบเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะก็จะมองว่าคนคนนี้นะมีความอกตัญญูเนรคุณต่อคนในครอบครัวโกงทรัพย์สมบัตินะคะโกงเงินทองโกงที่ดินนะคะพ่อแม่เนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติอยากได้เงินทองของคนในครอบครัวจนแบบว่าไม่มีความกตัญญู นะคะทำอะไรก็ไม่เจริญธุรกิจการงานก็นะล่มจม นะคะไม่มีใครเชื่อใจไว้ใจ นะรู้สึกว่าคนคนนี้น่าที่จะมีการติดการพนันด้วยนะคะอาจจะเหมือนกับว่าถ้าแบบเป็นคนในครอบครัวของคุณก็น่าที่จะเอาที่ดินเอาทรัพย์สินเงินทองนะของคนในครอบครัวของคุณเนี่ยนะคะเอาของพ่อของแม่ไปจำนองจำนำ นะคะแล้วก็ไม่ไถ่ถอนคืนมา แต่ก็ยังที่จะแบบอยากจะมาแบ่งสมบัติเอาอีกนะคะก็เวรกรรมตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าศาลจะพิพากษาตัดสินเขายังไงนะสำหรับใครที่มาคดโกง นะคะเอาสมบัติเงินทองนะทรัพย์สินของคนในครอบครัวของคุณนะคะ นะไม่ช้าไม่เร็วนี้แหละ <laughs> นะคะ คือมันก็มีระยะเวลาวิบากกรรมของมันน่ะก็ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ รอในเรื่องของชั้นศาลนะตัดสินพิสูจน์นะหลักฐานที่เรามีเราก็รวบรวมทั้งหมดนะไปให้ ศาลนะคะได้ตัดสินใจนะบางคนท่านบอกว่าเออทำไมเรื่องคดีความนะคะ ศาลตัดสินช้าจังเลยนะไม่ต้องใจร้อนนะคะเขาก็รวบรวมข้อมูลหลักฐานตามกาลเวลานั่นแหละนะคะเรามาดูซิว่า สุดท้ายแล้วนะคะบางคนท่านบอกว่า แล้วนะคุณจะได้ทรัพย์สมบัตินะคะเงินทองข้าวของที่ถูกโกงไปเนี่ยนะคะจะได้คืนมาไหมสำหรับใครที่โดนโกงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะจะได้คืนมาไหม สองถ้วย in reverse ณตอนนี้เวลานี้อาจจะยังไม่ได้คืนมานะคะ อ๋อก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ The The Lover นะมันเหมือนกับว่า ความยุติธรรม นะที่มันที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือมันเหมือนกับ คือการที่ตัวคุณนะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองหรือว่าคนในครอบครัวสูญเสียนะ ความมั่นคงในชีวิตตัวคุณก็ยังมีนะทรัพย์สมบัติที่เหมือนกับว่าอาจจะเคยแบ่งแบ่งออกมาแล้วนะคะไม่ได้ทำให้คุณเหมือนกับว่า ล่มจมอ่ะนะตัวคุณสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้หรือว่านะคะ สิ่งตรงนี้นะคะบางคนท่านนะถ้าแบบว่า มีการฟ้องร้องนะกับสามีกับภรรยาเนี่ยนะคะส่วนที่คุณต้องได้มันก็ต้องได้นั่นแหละ นะคะความยุติธรรมที่คุณจะได้รับนะก็ต้องรอดูกันต่อไป นะ เอ่อในเรื่องของ บางคนท่านนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเป็นในเรื่องของข้อพิพากษา นะคะคดีความเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สมบัตินะกับคู่ครองคนรักสามีนะ ไม่ไม่ไม่ให้ความยุติธรรมในเรื่องของ เอ่อเงินทองข้าวของนะซึ่งตัวคุณเนี่ย อาจจะต้องเหมือนกับว่าต้องเป็นม่าย นะต้องเลี้ยงลูกคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะศาลก็จะตัดสินใจให้นะในส่วนที่คุณต้องได้นะถ้าแบบว่าบางคนท่านคือเหมือนไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่ว่าสามีคนรักรับรองบุตรก็ได้นะคะคือเหมือนกับว่าเรื่องราวแรนดอมคลิปนี้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ การใช้กฎหมายนะ การใช้เอ่อการอยู่ในขั้นตอนของการการตัดสินใจ นะของศาลนะคะแล้วก็ความยุติธรรม นะมันมันเหมือนกับว่ามันยืดเยื้อเกินไปแล้วก็อยากจะให้คดีความมันจบลงเร็วๆ นะคะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะคะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะได้คืนมาแน่นอน นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยนะคือเหมือนกับว่า จะผ่านพ้นวิกฤตนะคะวิกฤตในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะจะหมดไปแล้วนะมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสนะได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขใหม่นะคะหลังจากที่แบบรู้สึกเครียดรู้สึกกับการหมดเงินนะคะจ้างทนายความนะคะต่อสู้คดีความอย่างเงี้ย นะเพื่อคนในครอบครัว นะเพื่อพ่อเพื่อแม่นะเพื่อความยุติธรรม บางคนท่านยิ่งแบบถ้ามีปัญหากับคนในครอบครัวเนี่ยมันยิ่งแบบ นะคะมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าคนในครอบครัวไงก็ยังเหมือนกับไม่ยอมไม่ยอมกันอ่ะคือแบบจะเอาให้ได้ นะคะอืมน่าจะ น่าจะเป็นในเรื่องของถ้าแบบว่านะเวรกรรมตรงนี้นะคะก็มาจากผลพวงของการที่แบบเหมือนไม่มีความรักไม่มีความสามัคคีกันนั่นแหละนะจุดจบของเขา จุดจบของเขาคนนี้นะคนที่แบบมาคดโกงครอบครัวของคุณนะคะจุดจบของเจ้ากรรมนายเวร นะ สิ่งที่เขาได้รับไป นะคะเขาเหมือนกับว่า มันไม่ได้มีความสุขหรอกนะชีวิตเขาไม่ได้มีความสุขหรอก นะคะความรัก หรือว่าบางคนท่านนะคะเหมือนกับว่าถ้าเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะเคยรักกันมากๆ เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะไปมีความสุขใหม่ สิ่งที่เขาได้รับนะความรักที่เขามีให้ เออแม้ช่วงแรกนะจะเป็นช่วงของการที่แบบเอออยู่กับภรรยาใหม่อยู่กับครอบครัวใหม่นะเหมือนจะบางคนท่านนะคะอาจจะโดนคดโกงไปในเรื่องของการเงิน ช่วงแรกก็ทำให้เขามีความสุขนั่นแหละในสิ่งที่เขาได้ไป แต่เขาเอาไปทำอะไรไม่ได้นะคะ เอาไปขายก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าคุณมีการอายัดมีการฟ้องร้องว่าทรัพย์ที่ทรัพย์สินที่ดินตรงเนี้ย นะคะ เป็นของคนในครอบครัวของคุณยังไม่สามารถที่จะขายได้ ก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะมาเอาได้นะ ไม่มีใครมากล้าซื้อหรอก นะ เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้นะคะ ที่ดินนะติดหมายศาลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขายไม่ได้ขายทอดตลาดไม่ได้ ฉะนั้นในส่วนที่เขาได้ไป ไม่น่าที่จะทำให้เขาเหมือนกับร่ำรวยมาได้ เขาก็เครียดนะ คือขายไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ นะคะ เออเอาไปเหมือนกับว่า ไป ไปขายทอดตลาดก็ไม่ได้นะ บอกประกาศขายก็ไม่มีใครซื้ออย่างเงี้ยนะ เหมือนกับว่าเอาไปก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเอามาคืนครอบครัวของคุณ หรือว่านะในส่วนที่คุณต้องได้ กฎหมายก็จะบังคับนั่นเอง นะจุดจบของเขาคือก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ พวกคุณจะชนะคดีความ นะพวกพวกคุณหรือว่าครอบครัวของคุณเนี่ยนะก็จะได้ทรัพย์สมบัติเงินทองกลับคืนมานะคะ ก็จุดจบของเขาก็มีประมาณนี้ นะคะ เขาก็ไม่มีความสุขหรอกนะ เขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินนะปัญหาคนในครอบครัว ภาระหนี้สินที่เขามีนะก็ต้องชดใช้กันต่อไป หรือว่าเขาคนนี้ก็โดนฟ้องล้มละลายอยู่นะคะ ก็ ก็ มันเป็นเวรกรรมนะคะ มันเป็นกรรมที่เขาสร้างขึ้นในปัจจุบันนี่แหละ ในเรื่องของการคดโกงครอบครัวของคุณ นะคะ แต่ถ้าแบบว่าเออได้อะไรคืนมาหมดแล้ว ได้นะส่วนแบ่งคืนมาหมดแล้วนะก็ขอให้ยุตินะการสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป ขอให้ใช้ชีวิตนะในอนาคตต่อไปให้มีความสุข นะคะ ก็เป็นพลังงานรวม ตรงไม่ตรงอย่างไรเล่าเรื่องราวของคุณคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เป็นพลังงานตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ตรงในบางคนบางท่าน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ